สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการปั่น pin นะครับ ตาม drawing ที่กำหนดนะครับ มาดูขั้นตอนแรกครับ เราตัด pin ให้ได้ขนาด ความยาวรวมนะครับ เมื่อเราตัด pin ได้ขนาดนะครับ ได้ขนาดรวมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป คือ การนำ pin เข้า punch former นะครับ สำหรับไอตัว punch former นี้นะครับ บางบริษัท ก็จะใช้เป็น collet แบบนี้ ถ้าใช้เป็น collet แบบนี้ก็จะง่ายนะครับ เพราะมันมีไซส์ของมันอยู่แล้วนะครับ บางที่ที่เขาปั่น pin เป็นอาชีพ อาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นตัวมอเตอร์แล้วก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือ punch former แบบ manual นะครับ และเป็นแบบที่ save cost ที่สุดคือซื้อมาครั้งเดียวแล้วปั่นได้หลายไซส์โดยไม่ต้องแยก collet แบบนี้นะครับ วิธีใช้งานตัวนี้ ก็คือ แต่ละไซส์เราต้องเซตค่า ใหม่ตลอดนะครับ เปลี่ยนไปตาม diameter ของ pin นะครับ มาดูวิธีการเซตครับ สำหรับวิธีการเซตนะครับ เราจะ ใช้ ตัว dial gauge เป็นตัว เซต punch former นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็น pin นะครับ มันจะไม่อยู่ มันจะกระดกไปกระดกมานะครับ เราต้อง set pin ใหม่นะครับ โดยใช้ประแจ L5 นะครับคลาย ตรงหน้ามันจะมีน็อตอยู่นะครับ เบอร์ 5 อยู่บริเวณนี้นะครับ การเซตนะครับ เราก็ หมุน แกน Y นะครับ ลงมาให้ เข็ม dial นะครับ อยู่ประมาณ 20-30 นะครับ แล้ว set punch former ในตำแหน่ง0นะครับ แล้วก็หมุน ไปตำแหน่ง0อีกฝั่งหนึ่งแล้วมาดู นะครับ แล้วมาดูค่า dial นะครับ ว่าฝั่งไหนสูงฝั่งไหนต่ำนะครับ เราต้องปรับ ให้มันได้ center นะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการ set Transformer แบบนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการ dress หินนะครับ ต่อไปเป็นการ dress ทำ taper ปลาย pin นะครับ ใช้บล็อกรอง45องศา ที่ dress ข้างหินเพราะ drawing เขากำหนดนะครับเขากำหนดให้ ตรงนี้มันมีตำแหน่งเป็น chamfer อยู่นะครับ chamfer บริเวณโคนปลาย pin นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการปั่นปลาย pin นะครับ drawing กำหนดให้ปลาย pin มีองศา 0.5 นะครับ การปั่นปลาย pin เราจะใช้ tie bar เป็นตัวร่วมนะครับใช้ตัว tie bar เป็นตัวร่วม กับ transformer นะครับในการปั่นเนาะ tie bar กับ transformer นะครับสองตัว ร่วมกันนะครับ เราจะมาดูวิธีการหา เราจะหาองศาได้ยังไงจาก tie bar ตัวนี้นะครับ ตามสูตรนะครับ มันจะมีอยู่ ก็คือ1นะครับ เราหา center tie bar ก่อนนะครับหา center tie bar เนี่ยนะครับ มันจะมี center tie bar นะครับหาความยาวก่อนนะครับ แทนค่าในสูตรเพื่อหาบล็อกเกจ long tie bar นะครับ ผมจะให้สูตรไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว tie bar เนาะ ตัว tie bar ผมจะวาดคร่าวๆให้ดูนะครับ สิ่งที่เราวัดขั้นแรกคือ center tie bar ตรงนี้นะครับ เอาเป็น B แล้วกันนะฮะ แทนค่าด้วย B แล้วกันนะ แล้วก็ องศานะครับองศาตามที่ drawing กำหนดนะครับ องศา ผมให้ค่าแทน A แล้วกันนะ A เท่ากับองศา B เท่ากับ ค่า center tie bar นี่นะครับประมาณนี้ สูตรก็จะ ประมาณ องศา ไซน์ ตามด้วย phi bar จะเท่ากับ ค่า block gauge นะครับ จะเท่ากับค่า block gauge ที่เราจะลองนะครับดูสูตรนะครับ พอแทนค่าในสูตรนะครับเราได้ตัว block gauge มานะครับให้ได้ค่าเท่ากับที่เราคิดคำนวณมานะครับ เราก็ใช้ block gauge ลอง บริเวณนี้นะครับ ลองอย่างนี้นะคุณจะเห็นไหมครับ องศาก็จะเป็นองศาละตามที่เราต้องการนะครับ ให้ trick นิดนึงนะครับเวลา เราใช้ block gauge หลายๆตัวนะครับพยายามถู block gauge นะครับให้เกิดสนามแม่เหล็กนิดนึงนะครับให้มันดูดกันนะครับดูดติดกันนะครับเพื่อ ความชัวร์นะครับจะได้ไม่มีค่า gap ที่มันเยอะเกินไปนะครับ สองอันนะครับเกิดสนามแม่เหล็กมันจะไม่ร่วงนะ โอเคครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการ ปั่น pin นะครับ เมื่อเราได้องศา tie bar แล้วนะครับแล้วเราจะปั่น pin นะครับ ทำการเซตปลาย pin ก่อนนะครับ พอ หินเราชนกับปลาย pin แล้วนะครับเซตศูนย์แกน Z ไว้นะครับ แล้วก็ยกหินขึ้น แล้วก็ตามค่า drawing ที่กำหนดนะครับว่าลึกเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็ทำการปั่น pin นะครับให้ได้ตามขนาดนะครับ เอาค่าจำนวน diameter pin เต็มทั้งหมดนะครับลบค่า drawing นะครับ การปั่น pin กลมนะครับ ค่าจริงๆเราต้องหารครึ่งทุกครั้งนะครับ สมมติ pin diameter 6เราจะปั่นให้ได้ diameter 4นะครับ เรารู้ว่าต้องออก2มิลนะครับแต่ งานกลมเราต้องหารนะครับเอา2มิลหาร นะครับหารครึ่งนะครับ เราก็จะปั่นออกแค่1มิลนะครับ ต่อไปก็เซตหน้าหินให้แตะกับ ปลาย pin นะครับ แล้วก็เซตศูนย์ที่แกน y แล้วก็ ใช้หินนะครับ กินไปเรื่อยๆจนถึงค่าที่เรากำหนดนะครับ โอเคนะครับเราปั่น pin ได้แล้ว เราก็ วัดขนาดนะครับ ถ้าสามารถวัดขนาด ข้างในได้พยายามวัดขนาดข้างในนะครับ ในเครื่องนี้นะครับไม่จำเป็นอย่าเพิ่งถอด พินออกนะครับ เพราะถ้าถอดแล้วใส่ใหม่จะต้องได้เซตใหม่หรือว่า center อาจจะเพี้ยนไปนะครับโอเควัดค่านะครับ แล้วก็ ปั่นให้ได้สเปคนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็จะได้พินประมาณนี้นะครับ โอเคตาม drawing นะครับ ขอบคุณครับ